สวัสดีครับ สวัสดีครับทุกท่าน วันนี้จะพาทุกท่านมาดูพื้นที่ สามไร่หนึ่งงาน แปดสิบสอง ตารางวา บ้านสันผักฮีตำบลสันกลาง อำเภอพานจังหวัดเชียงรายนะฮะ ก็เป็นบ้านพร้อมที่ดิน แล้วก็บ่อปลานะฮะ อยู่ใกล้ตัวอำเภอพานประมาณ ห้า กิโลเมตรนะฮะลูกค้า ก็อยู่ในบ้านสันผักฮี ตำบลสันกลาง อำเภอพานจังหวัดเชียงรายนะฮะ พื้นที่ขนาด สามไร่กว่านะฮะ เราไปดูกันนะฮะ ก็ติดถนน ติดถนน แนวนี้นะฮะ อยู่ที่ เจ็ดสิบเก้า เมตรนะฮะลูกค้า เจ็ดสิบเก้า เมตร แล้วก็ อีกฝั่งหนึ่งก็ติดถนนเหมือนกันนะฮะ อยู่ที่ เจ็ดสิบ เมตรนะฮะ ด้านซ้ายของที่ดินนะฮะ แล้วก็ด้านหลังกว้าง แปดสิบ เมตร ด้านขวาลึกไปที่ เจ็ดสิบเก้า เมตรนะฮะลูกค้า ก็เป็นบ้านพร้อมบ่อปลานะฮะ บ่อปลาแล้วก็ โซนนี้เขาอ่าเหมือนกับว่า ทำบ่อปลาทั้งหมู่บ้านเลยนะฮะลูกค้า เหมือนกับเป็นเป็นรายได้หลักเลยนะฮะ เป็นรายได้หลักเลย ก็ไปดูกันนะฮะว่าในพื้นที่ ก็ ขุดบ่อปลาครึ่งหนึ่งนะฮะ ประมาณ ครึ่งหนึ่งของพื้นที่ได้เลยนะฮะ ขุดเป็นรูปตัว แอล นะฮะลูกค้าเนาะ <coughs> ก็ในส่วนของตัวบ้านก็จะได้พื้นที่ที่ไม่ได้ขุดบ่อก็อยู่ประมาณเกือบเกือบไร่ครึ่งนะฮะลูกค้า ก็บ้านเลขที่นี้เลยนะฮะสองสองสามสองหมู่เจ็ดนะฮะ สองสามสองหมู่เจ็ดตำบลสันกลางอำเภอพานจังหวัดเชียงรายนะฮะ เราไปดูในพื้นที่นะฮะ ว่าเป็นแบบไหนนะฮะ ก็รั้วรอบขอบชิดนะฮะลูกค้า พื้นที่ที่สร้างบ้านอยู่นะฮะ ก็จะด้านนอกก็จะมี ในส่วนของห้องน้ำนะฮะ ห้องน้ำด้านนอกนะฮะ ก็อยู่ใจกลางชุมชนเลยนะฮะลูกค้าแปลงนี้อยู่ใจกลางชุมชน อยู่ตรงข้ามวัดเลยนะฮะ อยู่ตรงข้ามวัดเลย มีห้องน้ำด้านนอกขนาดสองคูณสองเมตรนะฮะ ด้านข้างก็จะเป็นบ่อเลี้ยงกบ หรือว่าเลี้ยง ที่พักปลาแล้วก็เลี้ยงปลาอนุบาลนะฮะ แล้วก็ห้องครัว ตัวบ้านนี่ก็สร้างมาประมาณสิบปีนะพี่เนาะ
เจ้า
ประมาณสิบปีนะลูกค้า แข็งแรงทนทานเลยนะฮะ พื้นที่ก็ จะอยู่ประมาณร้อยกว่าตารางเมตรได้นะฮะ พื้นที่เหลือเยอะแยะเลยนะฮะ ไว้ปลูกผัก สวนครัวได้สบายมากเลยนะฮะ แปลงนี้หน้าที่ดินหันหน้าไปทางทิศตะวันออกนะลูกค้า
ตัวนี้กินน้ำเก่งตัวเมียเขาไม่ไม่ค่อยไม่ค่อยกินน้ำ เมื่อก่อนนี้เนี่ย พันธุ์ชิสุเอาซื้อมาเลี้ยงนะจะได้เอาไปผสมพันธุ์เขา
นี่เรามีมีคนที่
ในบ้านมีกี่ห้องนอนครับพี่
สามห้องนอนสองห้องน้ำค่ะ
สาม สามห้องนอนสองห้องน้ำนะฮะเดี๋ยวผมขออนุญาตพี่นำผมไปดูหน่อยฮะ
ค่ะ ค่ะค่ะค่ะ ขึ้นมาเลยขึ้นมาหมดหมดเนี่ยแหละขึ้นมาเลย ขึ้นขึ้นไปเลยเดี๋ยวต้องปิดประตูนี้เพราะว่าไอ้หมามันจะขึ้นบ้านไง
โซนนี้ก็เป็นห้องครัวนะครับลูกค้า
ปิดประตูนี้ก่อน
ก็ไม่รั่วนะฮะไม่รั่วไม่ซึมนะฮะ
ไม่รั่วค่ะไม่รั่ว
อันนี้เป็นโซนห้องน้ำด้านนอกนะฮะ
ห้องอ่าห้องน้ำด้านนอก
ก็เป็นชักโครกนะ
ชักโครกค่ะ
ก็ขนาดพื้นที่ประมาณสองคูณสามเมตรนะฮะ ก็เดินเข้ามาอีกนิดก็เป็นโถงนะฮะลูกค้า โถง เป็นฝ้าเพดานนี่แต่งสวยนะฮะลูกค้าแต่งสวยเลย อันนี้เป็นห้องครัวเออห้องห้องนอนนะครับ
ไม่ใช่ห้องนอน ห้องนอนเมื่อก่อนนี้เมื่อก่อนนี้ป้าเล็กกับเจ้าของบ้านเขาเขาก็มานอนห้องนี้แหละแล้วก็
อ๋อ ห้องนอนขนาดสี่คูณสี่เมตรนะฮะลูกค้า
แล้ว ตอนนี้ห้องน้ำห้องน้ำ
แล้วก็มีห้องน้ำในตัวเนาะ
ค่ะ ห้องน้ำก็มีอ่างด้วยนะ
อ๋อ ก็ขนาดของห้องน้ำก็ประมาณ ห้องนี้ก็ประมาณ สองจุดห้าคูณสองจุดห้า เมตรนะฮะ เป็นชักโครกนะฮะลูกค้าชักโครก มีห้องน้ำในตัวอยู่ที่หนึ่งห้องอีกสองห้องไม่มีห้องน้ำเนาะป้าเนาะ
ไม่มีค่ะไม่มี
อีกสองห้องไม่มีห้องน้ำนะฮะ ติดแอร์ไหมครับป้า
ไม่ได้ติดค่ะไม่ได้ติดเพราะเจ้าอยู่คนเดียว
อ๋อป้าอยู่คนเดียวไม่ได้ติดแอร์นะ
แน่แหละ
อันนี้ก็
ห้องหลาน
ห้องขนาดเท่าๆกันนะลูกค้าประมาณสี่คูณสี่เมตรฮะ ก็ฝ้าเพดานก็สภาพดีมากนะฮะไม่รั่วไม่ซึมนะฮะ ถ้าจุดไหนรั่วนี่เราจะเห็นเลยนะฮะ
ทั้งกินข้าวและดูหนังด้วยเนี่ย ไฟนี่หลอดมันไม่ขาดหรอกนะแต่ต้องต้องไปขยับหลอดมัน
อืมมันไม่ออกดวงหนึ่ง หลอดไฟป้าบอกว่าหลอดไฟไม่ออกดวงหนึ่งต้องขยับนะฮะ อันนี้ก็เป็นส่วน
นี่นี่ห้องนอนห้องนอนป้า
ห้องนอนอ๋อ
ห้องนอนป้า
ก็เท่ากันนะฮะลูกค้าขนาดเท่ากันหมดนะห้องนอนสามห้องมีห้องน้ำในตัวหนึ่งห้องนะฮะแล้วก็เปิดไปนี่ก็เป็นอะไรป้าเป็นระเบียงนะครับ
ค่ะ เป็นเป็นข้างนอกเป็นเป็นระเบียงข้างนอก
อ๋อป้าป้าเปิดให้ผมดูหน่อยครับ เป็นระเบียงบ้านนะฮะ
แต่ก่อน ก่อน
ประตูเป็นไม้อย่างดีนะฮะลูกค้า อ๋อ นี่เป็นระเบียงหน้าบ้านนะฮะ
ระเบียงหน้าบ้าน ก่อนนี้แฟนแฟนป้าก็มานั่งมานั่งดูดูไอ้โน้ตบุ๊กก็ตรงเนี้ย
อ๋อ รับลมนะฮะ สังสรรค์นะฮะ ได้หมดนะฮะ โซนหน้าบ้าน
จ้าจ้า จ้า
ก็ด้านข้างก็จะมีต้นไม้นะฮะ ไม้ประดับหลายต้นนะฮะ
ต้นนั้นมันจะมันจะฟื้นใหม่เนี่ยแต่ต้นไหนเนี่ย ใบมันกำลังออก
ไอ้บ่อบ่อนั้นมีน้ำไหมป่ะ
บ่อมันมีน้ำอยู่ข้างล่างค่ะมีน้ำอยู่ข้างล่าง
อ๋อแล้วเราเราปั๊มมาใช้ไหม
ไม่ได้ปั๊มก็เพราะเครื่องมันเสียแล้วไงเครื่องมันเสียแล้วเมื่อก่อนนี้ก็ตอนนี้ก็ปลูกผักปลูกอะไรไว้อะไรนี่ก็สูบน้ำตรงเนี้ยมามาลดปลูก
อ๋อก็มันเสีย ก็ มีน้ำประปาหมู่บ้านก็เลยไม่ใช้บ่อเนาะ
ใช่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  <laughs> ไม่ได้ใส่รองเท้าออกมาร้อนใช่ไหม
ก็ อันนี้เป็นพื้นที่รอบบ้านนะฮะลูกค้ารอบบ้านก็มีมะม่วงนะฮะมะม่วงมะขามกระท้อนนะฮะ
อ่า
เดี๋ยวไปดูในโซนของบ่อปลานะสวยมากนะฮะลูกค้าเดี๋ยวตามไปดูกันนะฮะ
ลิ้นจี่
ก็ในส่วนของบ่อปลานะฮะลูกค้าก็จะรวมอยู่ในพื้นที่นะฮะเป็นเอกสาร สิทธิ์โฉนดใบเดียวนะฮะ สามไร่หนึ่งงานแปดสิบสองตารางวาแต่ก็ได้ขุดนะฮะขุดในพื้นที่เลยนะฮะ เนี่ย ก็สามารถดัดแปลงนะฮะเป็น fishing park ได้นะฮะ ตอนนี้ก็เลี้ยงปลาอยู่ ในพื้นที่ประมาณ หกพันห้าร้อย กว่าตัวนะฮะก็ระยะเวลาการเลี้ยงก็ประมาณหกเดือนนะฮะลูกค้า หกเดือนจับทีหนึ่ง น้ำนี่มีชลประทานนะฮะหมุนเวียนเข้าออกตลอดเลยนะฮะ น้ำไม่เสียนะฮะ รอบๆของบ่อปลาก็จะปลูกต้นมะนาวเนาะ มะนาวนี่ออกตั้งทั้งปีนะพี่เนาะ
สวยใหญ่ เจ้าทั้งปีเจ้า
ใกล้น้ำนี่ สวยนะลูกค้าทำฟิชชิ่งได้เลยนะฮะ
อืมใช่สวยมาก
หรือว่าใครจะผสมผสานเป็นร้านอาหารนะฮะพื้นที่ภายในตัวบ้านก็เหลือนะฮะเยอะแยะเลยนะฮะ หรือว่า ปลูกผัก เลี้ยงปลานะฮะปลูกผักเลี้ยงปลา เป็นรูปตัว L นะฮะบ่อนี้เป็นรูปตัว L ก็ครึ่งหนึ่งของพื้นที่นะฮะลูกค้า
ต้นมะนาวนี่ถ้าบำรุงดีๆมันก็จะมีลูก
ด้านหน้าของบ่อนี้ก็ติดถนนสาธารณะนะฮะลูกค้าติดถนนสาธารณะเมื่อกี้เลยนะฮะ จะทำทางเข้าออกตรงนี้อีกทางก็ได้นะฮะ แนวเสานี่นะฮะเป็นแนวของพื้นที่ตรงนี้ทั้งหมดเลยนะฮะ ตอนนี้ก็ให้เช่านะฮะให้เช่าเลี้ยงปลานะฮะ ก็โซนนี้นะฮะทั้งทั้งหมู่บ้านก็ ส่วนใหญ่นะฮะทำอาชีพเลี้ยงปลากันนะฮะ เลี้ยงปลาเลี้ยงกุ้งนะฮะ นะฮะด้านข้างแปลงก็จะติดร่องเหมืองธรรมชาตินะฮะ ผ่านน้ำเข้าออกได้นะฮะน้ำไหลทั้งปีเลยนะฮะ ก็ขุดสระตรงนี้ดินก็ไม่ได้ออกไปไหนนะฮะดินก็ยกเป็นคันนะฮะยกอยู่ที่คันแนวคันสระนี่ใช่หมดเลยนะฮะ ดินที่เกิดจากการขุดนะฮะ ลูกค้าน้ำไหลทั้งปีเลย เป็นน้ำคลองชลประทานนะฮะป้าเขาบอกมา เป็นสี่เหลี่ยมนะฮะลูกค้าแปลงนี้เป็นสี่เหลี่ยมพื้นที่ได้ฉากได้มุมสวยมากเลยนะฮะ ก็จะล้อมรั้วครึ่งหนึ่งนะฮะล้อมรั้วเฉพาะ ตัวบ้านนะฮะ ส่วนของบ่อปลานี่ มีเสานะฮะลูกค้ามีเสาจะทำรั้วลวดหนามก็เอาลวดหนามมาดึงเลยก็ได้นะฮะ ฝังเสาไว้รอบหมดแล้วนะฮะ รอบทุกทิศเลย ก็ในพื้นที่นะฮะล้อมรอบล้อมรั้วรอบขอบชิดนะฮะ อ่าตรงนี้เราไม่ได้ดูนะฮะเมื่อกี้เป็นห้องครัวหรือว่า เป็นโกดังเก็บของนะฮะเดี๋ยวเราดูดูตรงนี้แป๊บหนึ่งนะฮะ ข้างนอกนี่ก็เป็นห้องครัวนะฮะลูกค้าหรือว่าทำเป็นห้องเก็บของได้นะฮะ หรือว่าทำเป็นบ้านพักอีกหลังหนึ่งนะฮะ สภาพแข็งแรงสมบูรณ์นะฮะ ก็เดี๋ยวตามไปดูทางออกกันอีกนิดนะฮะลูกค้าลืมไปเดี๋ยวตามไปดูทางออกกันอีกนิดนึง ก็ไปดูทางออกจากแปลงที่ดินนะฮะลูกค้า ก็เข้าซอยมาไม่ลึกนะฮะก็ประมาณร้อยกว่าเมตรนะฮะ ก็เลี้ยวขวานะฮะ ก็ประมาณ แปดสิบเมตรนะฮะลูกค้าเข้าซอยมานะฮะ ส่วนถนนด้านหน้าก็เป็นถนนเชื่อมระหว่างหมู่บ้านนะฮะลูกค้า ซอยก็กว้างขวางนะฮะ อันนี้ก็เป็นถนนเชื่อมต่อระหว่างหมู่บ้านนะฮะถนนกว้างนะฮะ แปดถึงสิบเมตรเลยทีเดียวนะฮะ เลี้ยวซ้ายเราก็จะไปถนนนะฮะถนนพหลโยธิน หมายเลขหนึ่งนะฮะเข้ามาประมาณสามกิโลเมตรนะฮะ แล้วก็ตัวอำเภอพานห้ากิโลเมตรนะฮะ ก็ถ้าลูกค้าท่านไหนสนใจที่ดินแปลงนี้ก็จะติดต่อสอบถามมาได้เลยนะฮะที่ ศูนย์ เก้า สาม สอง เก้า สอง เจ็ด หนึ่ง หก เจ็ด หรือว่าทักไลน์วสันต์ ดอท ไทยแลนด์ ฮะ คลิปนี้ขอลาไปก่อนโปรดติดตามต่อคลิปหน้านะครับสวัสดีครับ